สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเทคนิคใช้ในการระบุระดับราคา แนวรับแนวต้านค่ะ เทคนิคใช้การระบุระดับราคา แนวรับแนวต้าน หัวข้อนี้จะอธิบายกราฟราคา และเครื่องมือทางเทคนิค ที่ใช้ในการระบุระดับราคาที่เป็นแนวรับแนวต้าน ห้า อย่าง พร้อมทั้งการอธิบายว่าทำไมเครื่องมือเหล่านี้ส่งผลต่อจิตวิทยาของนักลงทุน หนึ่ง จุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดก่อนหน้าใช้ข้อมูลจุดสูงสุดและต่ำสุดในช่วงเวลาที่กำหนด เพื่อระบุระดับราคาที่มีนัยสำคัญในอดีต สอง เส้นแนวโน้ม เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ การใช้เส้นแนวโน้มและเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ช่วยในการระบุทิศทางของการเคลื่อนที่ของราคาในระยะเวลาที่กำหนด สาม ระดับราคาที่มีการซ้อนทับกันมาก การจับตามระดับราคาที่มีการซ้อนทับกันมาก ช่วยในการระบุโซนที่ราคามีแนวโน้มที่มั่นคง สี่ ตัวเลขกลมๆ การให้ความสำคัญกับราคาที่มีตัวเลขกลม เช่น ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย เป็นต้น เพื่อให้ความสนใจมากขึ้นจากนักลงทุน ห้า อัตราส่วนฟิโบนัชชี การใช้อัตราส่วนฟิโบนัชชีเพื่อระบุระดับราคาที่มีความน่าจะเป็นที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของราคา รูปแบบกราฟ ห้า แบบที่นักเทคนิคพิจารณาให้เป็นแนวรับแนวต้าน หนึ่ง จุดสูงสุด จุดต่ำสุดก่อนหน้า สอง เส้นแนวโน้ม เส้นค่าเฉลี่ย สาม ระดับราคาที่มีการซ้อนทับกันมาก สี่ ตัวเลขกลมๆ ห้า อัตราส่วนฟิโบนัชชี หนึ่ง จุดสูงสุด จุดต่ำสุดก่อนหน้า จุดสูงสุดก่อนหน้า Previous High และจุดต่ำสุดก่อนหน้า Previous Low คือระดับราคาที่เป็นสูงสุดหรือต่ำสุดในกราฟราคา แนวทางในการระบุว่าจุดใดบนกราฟราคาเป็นสูงสุดหรือต่ำสุด มีข้อแนะนำดังนี้ หนึ่ง การที่ระบุว่าจุดใดเป็นจุดสูงสุดควรจะมีแท่งเทียนอย่างน้อย สองแท่งทางซ้ายและสองแท่งทางขวา ที่มีราคาสูงสุดลดต่ำลง แท่งเทียนที่มีจุดสูงสุดต่ำลงไม่จำเป็นต้องเป็นแท่งเทียนที่ติดกันก็ได้ สอง การที่จะระบุว่าจุดใดเป็นจุดต่ำสุด ควรมีแท่งเทียนอย่างน้อยสองแท่งทางซ้ายและสองแท่งทางขวา ที่มีราคาต่ำสุดเพิ่มขึ้น แท่งเทียนที่จุดต่ำสุดเพิ่มขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นแท่งเทียนที่ติดกันก็ได้ ตัวอย่างการระบุจุดสูงสุด ต่ำสุดบนกราฟการเคลื่อนที่ของราคา สำหรับวิธีง่ายที่สุดคือการสังเกตด้วยตา โดยดูกราฟราคา ซึ่งจะเป็นจุดที่เป็นบริเวณที่กราฟราคามีการกลับตัวก็ได้ ทำไมจุดสูงสุดเป็นแนวต้าน และจุดต่ำสุดเป็นแนวรับ เมื่อราคากลับขึ้นใกล้ระดับที่เคยเป็นจุดสูงสุดก่อนหน้า มันกลายเป็นแนวต้านอีกครั้ง ในทางกลับกัน เมื่อราคาลดลงใกล้ระดับที่เคยเป็นจุดต่ำสุดก่อนหน้า มันกลายเป็นแนวรับ ครั้งนี้คนส่วนใหญ่คาดหวังว่า ราคาจะปรับตัวลงมาอีกเช่นเดียวกับครั้งที่แล้ว ทำให้มีแรงขายมากขึ้นที่ระดับราคานั้น จุดที่เคยเป็นราคาสูงสุดก่อนหน้าในกราฟราคาจึงน่าเป็นระดับราคาที่เราพิจารณาให้เป็นแนวต้าน แต่ถ้าเมื่อราคาปรับตัวลงมาถึงระดับที่เคยเป็นจุดต่ำสุดก่อนหน้านี้ จะมีหลายคนในตลาดคิดว่าเป็นราคาที่ต่ำแล้ว และคิดว่าราคาจะกลับตัวเพิ่มขึ้นไปอีกครั้งเหมือนครั้งที่แล้ว ทำให้น่าจะมีแรงซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมากที่ระดับราคานี้ จุดที่เคยเป็นต่ำสุดก่อนหน้าในกราฟราคาจึงน่าเป็นระดับราคาที่เราพิจารณาให้เป็นแนวรับ ตัวอย่างจุดต่ำสุดก่อนหน้าทำหน้าที่เป็นแนวรับ การซื้อที่เข้ามามีปริมาณมากที่แนวรับ สามารถทำให้ราคาปรับตัวสูงขึ้น ตัวอย่าง จุดสูงสุดก่อนหน้าเป็นแนวต้าน ความต้องการขายที่เพิ่มมากที่แนวต้านสามารถลดราคาได้ สอง เส้นแนวโน้ม และเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ในการวิเคราะห์ทางเทคนิค ประเด็นสำคัญที่ผู้วิเคราะห์กราฟควรให้ความสนใจคือทิศทางแนวโน้มของกราฟราคา เมื่อเราระบุทิศทางแนวโน้มแล้ว เราสามารถเลือกทิศทางซื้อหรือขายได้เพื่อเพิ่มโอกาสทำกำไร ถ้าแนวโน้มเป็นทิศทางขาขึ้น เราควรลงทุนในฝั่งซื้อ แต่ถ้าเป็นทิศทางขาลง เราควรลงทุนในการ ฝั่งขาย หากแนวโน้มไม่ชัดเจนเราไม่ควรลงทุนซื้อขาย จนกว่ากราฟราคาจะมีทิศทางที่แน่นอนซะก่อน เส้นแนวโน้มเป็นเครื่องมือที่นิยม และมีประสิทธิภาพในการระบุและวิเคราะห์แนวโน้มของกราฟราคา โดยการพื้นฐานในการลากเส้นแนวโน้ม จะนิยมลากเชื่อมระหว่างจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของกราฟราคา Moving Average เป็นเครื่องมือทางเทคนิคที่ใช้ในการวิเคราะห์กราฟราคาเป็นประเภทของ Indicator ที่ช่วยระบุและวิเคราะห์ทิศทางแนวโน้มของกราฟราคา วิธีการคำนวณคือนำราคาที่มีการซื้อขายในอดีตย้อนหลังในช่วงเวลาที่กำหนด มาคำนวณเป็นค่าเฉลี่ยและนำผลลัพธ์นั้นมาวาดแบบต่อเนื่องควบคู่กับการเคลื่อนที่ราคาของกราฟ เพื่อช่วยในการตรวจสอบแนวโน้มที่เกิดขึ้นในตลาดได้อย่างชัดเจน ตัวอย่าง ตัวอย่างการลากเส้น Trend Line ตัวอย่างการลากเส้น Moving Average ทำไมเส้นแนวโน้มจึงเป็นแนวรับแนวต้าน ในช่วงที่มีการซื้อมากกว่าการขายหรือเมื่อคนในตลาดมีความกระตือรือร้นในการซื้อที่มากกว่า มักจะเป็นช่วงที่กราฟราคามีแนวโน้มขึ้น เมื่อราคาเริ่มปรับตัวลดลง กลุ่มนักลงทุนมักพบโอกาสดีในการซื้อสินทรัพย์หรือหุ้นในราคาที่ต่ำลง ลดลงของราคานั้นจะส่งสัญญาณให้คนลงทุนรู้ว่า เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะเข้าซื้อเพิ่มเติมเมื่อราคาลดลง นักลงทุนที่สนใจการซื้อก็จะมีมากขึ้น ในทางตรงกันข้าม ในช่วงที่การขายเพิ่มขึ้นกว่าการซื้อ หรือเมื่อคนในตลาดมีความกระตือรือร้นในการขายมากกว่า มักจะเป็นช่วงที่กราฟราคาแสดงแนวโน้มลง เหตุผลในการพิจารณาเส้นแนวโน้มเป็นแนวรับหรือแนวต้าน เนื่องจากเมื่อเราลากเส้นแนวโน้มขึ้นมาหนึ่งเส้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นแนวโน้มขาขึ้น เส้นตรงที่ลากเชื่อมจุดต่ำสุด หรือเส้นแนวโน้มขาลง เส้นตรงที่ลากเชื่อมจุดสูงสุด ก็ตาม ช่วงที่ลากเส้นแนวโน้มขึ้นมาได้ จะไม่มีช่วงไหนเลยหรือแทบ จะไม่มีช่วงไหนเลยที่ราคาข้ามเส้นแนวโน้มได้ ทำให้เส้นแนวโน้มที่ลากขึ้นมา เป็นเหมือนเส้นที่แบ่งพื้นที่กราฟออกเป็นสองส่วน คือส่วนที่มีกราฟราคา และส่วนที่ไม่มีกราฟราคา รูปตัวอย่างแสดงพื้นที่กราฟราคาที่แบ่งออกเป็นสองส่วนจากการลากเส้นแนวโน้ม ในช่วงที่กราฟราคายังมีทิศทางแนวโน้มขาขึ้น ไม่มีช่วงเวลาใดที่ราคาสามารถตกต่ำกว่าเส้นแนวโน้มได้ นั่นหมายความว่าตลอดเวลาที่แนวโน้มเป็นขาขึ้น ยังคงมีแรงซื้อที่เข้ามาต่อเนื่อง ในมุมมองของเทคนิค เมื่อกราฟราคาแสดงทิศทางแนวโน้มขาขึ้น การพิจารณาระดับราคาใกล้เส้นแนวโน้มขาขึ้นเป็นแนวรับเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าราคาลดลงมาใกล้บริเวณนี้ นักลงทุนมักมองหาโอกาสในการซื้อหุ้น โดยใช้สัญญาณทางเทคนิคอื่นๆ เพื่อประกอบการพิจารณานี้ช่วยให้สรุปได้ว่าระดับราคาในตำแหน่งนี้มีการเข้ามีแรงซื้อมากหรือไม่ และอาจทำให้ราคากลับตัวขึ้นได้หรือไม่ ตัวอย่าง ที่เส้นแนวโน้มขาขึ้นทำหน้าที่เป็นแนวรับ ในทางตรงกันข้าม ในช่วงกราฟราคามีทิศทางแนวโน้มขาลง การที่ไม่มีช่วงเวลาใดเลยที่ราคาสามารถข้ามสูงกว่าเส้นแนวโน้มขึ้นไปได้ นั้นหมายความว่าตลอดช่วงเวลาที่เป็นขาลง น่าจะมีแรงขายเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงบริเวณตำแหน่งที่กราฟราคาจะข้ามไปยังอีกฝั่ง บริเวณเส้นแนวโน้มขาลง แรงซื้อจึงไม่สามารถดันราคาให้ข้ามเส้นผ่านแบ่งนี้ได้ ตัวอย่างเส้นแนวโน้มขาลงทำหน้าที่เป็นแนวต้าน ถ้าราคายังคงติดตามทิศทางขาขึ้น หรือขาลงเหมือนเดิม ราคาจึงไม่ควรจะตัดข้ามเส้นแนวโน้มไปอีกฝั่ง ทำไมเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่จึงเป็นแนวรับแนวต้าน เราสามารถใช้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เป็นดัชนีที่ช่วยในการระบุทิศทางของแนวโน้ม โดยไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรง แต่เราสามารถสร้างเส้นโค้งที่ช่วยในการแสดงทิศทางของแนวโน้มได้ด้วย ข้อสังเกต การกำหนดช่วงเวลาย้อนหลังในการคำนวณเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่คือ ถ้าเราเลือกค่าตัวแปรที่เหมาะสมของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่สำหรับหุ้นหรือสินค้าแต่ละตัว ผู้ใช้จำเป็นต้องทดลองสุ่มตัวเลขจากช่วงเวลาย้อนหลัง เพื่อวาดเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ แล้วตรวจสอบว่าตัวเลขใดเหมาะสมกับหุ้นหรือสินค้านั้นๆ โดยดูที่จุดต่ำสุดหรือสูงสุดของกราฟราคา หรือตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ในหลายๆจุด เพื่อค้นหาตัวเลขที่เหมาะสมสำหรับแต่ละประเภท ตัวอย่าง รูปตัวอย่างการใช้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วัน คำนวณจากราคาปิดย้อนหลัง ห้าสิบ วัน ซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวรับในช่วงที่กราฟราคามีทิศทางเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้อย่างดี ตัวอย่าง รูปตัวอย่างการใช้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วัน คำนวณจากราคาปิดย้อนหลัง ยี่สิบห้า วัน ซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวต้านในช่วงที่กราฟราคามีทิศทางเป็นแนวโน้มขาลงได้เป็นอย่างดี แนะนำให้ลองใช้ตัวเลขย้อนหลังที่ได้รับความนิยมในตลาดสำหรับการกำหนดช่วงเวลาในการวาดเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่โดยแบ่งเป็นระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวดังนี้ ในการซื้อขายระยะสั้น ให้ใช้ตัวเลข ห้า และ สิบ ในการกำหนดช่วงเวลาย้อนหลัง เพื่อให้ได้เส้นค่าเฉลี่ยที่สามารถตอบสนองต่อการเคลื่อนที่รวดเร็วของราคาในระยะเวลาสั้นๆ ในการซื้อขายระยะกลาง ให้ใช้ตัวเลข ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ ในการกำหนดช่วงเวลาย้อนหลังเพื่อให้ได้เส้นค่าเฉลี่ยที่สามารถตรวจจับแนวโน้มในระยะกลาง ในการซื้อขายระยะยาวให้ใช้ตัวเลข เจ็ดสิบห้า ในการกำหนดช่วงเวลาย้อนหลัง เพื่อให้ได้เส้นค่าเฉลี่ยที่สามารถแสดงถึงแนวโน้มในระยะยาวที่นานเท่าที่เป็นไปได้ การใช้ตัวเลขที่ได้รับความนิยมจะช่วยให้คุณได้เส้นค่าเฉลี่ยที่ได้รับการยอมรับและนิยมในตลาด เพื่อให้คุณสามารถตรวจสอบแนวโน้มของราคาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สาม ระดับราคาที่กราฟราคามีการซ้อนทับกันมาก การที่กราฟราคามีการซ้อนทับกันมาก Consolidation Region หมายถึงกราฟราคาที่เคลื่อนไหวอยู่ในช่วงราคาที่แคบและไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก เป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร เมื่อการซื้อขายเกิดขึ้นในช่วงราคาแคบและใช้เวลานานนั้น สามารถแปลความหมายได้ว่า ในอดีตมีผู้ที่มีคนจำนวนมากที่ได้ทำการซื้อหรือขาย และมีการลงทุนในระดับราคานั้นๆ ตัวอย่างกราฟราคาที่มีการซ้อนทับกันมาก ทำไมระดับราคาที่กราฟมีการซ้อนทับกันมากถึงเป็นแนวรับแนวต้าน ถ้าราคาปรับตัวขึ้นจากระดับที่กราฟมีการซ้อนทับกันมาก กลุ่มคนจำนวนมากในตลาดเคยขายในช่วงที่ราคาเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ จึงต้องมีความรู้สึกเสียดายที่ต้องขายในราคาถูก เนื่องจากราคาได้ปรับตัวขึ้นจากราคาที่ขายไปเดิม นอกจากนี้ยังมีกลุ่มคนในตลาดมากมาย เช่น กลุ่มที่เคยซื้อในระดับราคานี้มาก่อน และเมื่อราคาปรับขึ้นอาจรู้สึกว่าที่แล้วซื้อน้อยไป มีกลุ่มคนที่ยังไม่เคยลงมือในการซื้อขายมาก่อน แต่กำลังตั้งตามอยู่เพื่อหาระยะเวลาที่เหมาะสมในการลงมือซื้อขาย แต่เมื่อราคาปรับขึ้นก็พร้อมที่จะพิจารณาว่าเป็นราคาที่น่าสนใจลงมือซื้อขาย ดังนั้นหลังจากที่ราคาปรับตัวขึ้นจากระดับที่กราฟมีการซ้อนทับกันมาก และในเวลาต่อมาราคามีการปรับตัวลดลงมาใกล้บริเวณ ซี อาร์ ในอดีตอีกครั้ง ก็จะมีกลุ่มคนที่ถูกกล่าวถึงที่สนใจซื้อหุ้นมากมาย ดังนั้นเป็นที่มาของการพิจารณา ซี อาร์ เป็นแนวรับถ้าราคาปรับตัวขึ้นจาก ซี อาร์ และย้อนกลับมาบริเวณนี้อีกครั้งในทางตรงข้าม ถ้าพิจารณา ซี อาร์ เป็นแนวต้านเมื่อราคาปรับตัวลดลงจากระดับที่กราฟมีการซับซ้อนทับกันมากขึ้น ก็จะมีกลุ่มคนที่เคยลงมือซื้อในช่วงที่ราคาเคลื่อนที่ในกรอบแคบๆเป็นเวลานาน กลุ่มนี้จะเจอการขาดทุนจากการลงมือซื้อล่วงหน้า และรู้สึกว่าลงมือในราคาที่แพงไป มีกลุ่มคนอื่นๆในตลาดด้วย เช่น กลุ่มคนที่เคยลงมือขายในระดับราคานี้บางส่วน แต่ยังไม่ขายหมด จะไม่รู้สึกว่าเคยลงมือขายน้อยไปเกิน ดังนั้นหลังจากราคาปรับตัวลดลงจาก ซี อาร์ และเมื่อมีการปรับตัวขึ้นมาใกล้ๆบริเวณ ซี อาร์ อีกครั้ง ก็จะมีกลุ่มคนที่ถูกกล่าวถึงให้ความสนใจ และลงมือขายเป็นจำนวนมาก สี่ ตัวเลขกลมๆ ทำไมตัวเลขกลมๆถึงเป็นแนวรับแนวต้าน ตัวเลขกลมๆมีผลกระทบทางจิตวิทยาในการซื้อขายหุ้น ถ้าราคาขึ้นและเข้าใกล้ตัวเลขกลมๆ มักจะมีแรงขายเพิ่มขึ้นในทำนองเดียวกัน ถ้าราคาลงและเข้าใกล้ตัวเลขกลมๆ มักมีแรงซื้อเข้ามามากขึ้น การปรับตัวราคาใกล้ตัวเลขกลมๆ เป็นจุดที่สำคัญทางเทคนิคที่ควรตรวจสอบและติดตามสถานการณ์ตลาดอย่างใกล้ชิด เนื่องจากระดับราคาที่ใกล้ตัวเลขกลมๆ อาจมีบทบาทเป็นแนวรับแนวต้านทางจิตวิทยาได้ ราคาที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์หมายถึงเลขกลมๆ และแสดงถึงการเปลี่ยนหน่วยที่สำคัญเช่น สิบ ร้อย พัน เป็นต้น นอกจากนี้เลขที่ลงท้ายด้วยห้าก็มักมีนัยสำคัญทางจิตวิทยาเช่นเดียวกับตัวเลขกลมๆ รูปตัวอย่างกราฟราคามีการกลับทิศทางที่ตัวเลขกลมๆ ซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวรับแนวต้าน ห้า อัตราส่วนฟิโบนัชชี อัตราส่วนฟิโบนัชชีเป็นความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ที่น่าประหลาดใจ และมีประโยชน์ในการวิเคราะห์กราฟราคา เวลาที่กราฟมีแนวโน้มขาขึ้น ราคามักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นตลอดเวลา แต่ก็มีช่วงเวลาที่ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นและลดลง อัตราส่วนฟิโบนัชชีมักมีความใกล้เคียงในช่วงเวลานี้ สรุปคือ อัตราส่วนฟิโบนัชชีมีผลกระทบในการลงทุน เนื่องจากราคามักปรับตัวตลอดเวลาและมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับอัตราส่วนฟิโบนัชชีทำให้มีความน่าสนใจในการวิเคราะห์และตัดสินใจในการลงทุน กราฟราคามีทิศทางเป็นขาขึ้น รูปตัวอย่างกราฟราคาที่มีการเคลื่อนที่ขึ้นลงสลับกันไปมาในช่วงกราฟราคามีทิศทางของแนวโน้มเป็นขาขึ้น กราฟราคามีทิศทางเป็นขาลง ในทางตรงข้ามเมื่อกราฟราคามีแนวโน้มลง ราคาไม่ต้องการลดตลอดเวลา มีช่วงเวลาที่ราคาลดลงและมีช่วงเวลาที่ราคาเพิ่มขึ้น แต่ราคานี้มีการลดลงจะมีอัตราส่วนที่มากกว่าราคาที่มีการเพิ่มขึ้น รูปตัวอย่างกราฟราคาที่มีการเคลื่อนที่ขึ้นลงสลับกันไปมา ในช่วงกราฟราคามีทิศทางของแนวโน้มเป็นขาลง รูปทรงของกราฟราคาที่ได้มีอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกับอัตราส่วนฟีโบนัชชีในบางส่วน มักจะพบว่าความสูงของกราฟราคาเพิ่มหรือลดตามอัตราส่วนนี้ในแต่ละช่วงที่มีการปรับตัวขึ้นหรือลง จากรูปตัวอย่างในช่วงที่กราฟราคามีทิศทางของแนวโน้มเป็นขาขึ้น เมื่อนำความสูงของกราฟราคาในแต่ละช่วงมาเปรียบเทียบกัน เราสามารถเอาความสูงของกราฟมาหารกัน หรือเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เช่น เมื่อเปรียบเทียบความสูงของกราฟในช่วงที่หนึ่งกับความสูงในช่วงที่สอง หรือเปรียบเทียบกับความสูงในช่วงที่สองกับช่วงที่สาม หรือเปรียบเทียบกับความสูงในช่วงที่สามกับช่วงที่หนึ่ง บ่อยครั้งตัวเลขที่ได้จะมีค่าใกล้เคียงกับอัตราส่วนของฟีโบนัชชี นำเสนอเครื่องมือวิเคราะห์กราฟราคาที่สามารถวาดเส้นแสดงอัตราส่วนฟีโบนัชชีบนกราฟ เพื่อช่วยระบุระดับราคาที่มีโอกาสเป็นแนวรับแนวต้านในการวิเคราะห์กราฟราคา
ได้ความรู้ดีๆกันไปแล้ว ก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม หากินกับกราฟเทรดทอง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวนักเทรดกันนะคะ